เมื่อหน่วยรบพิเศษสหรัฐต้องการจะจับตัวผู้นำเผด็จการในประเทศโซมาเลีย ซึ่งเวลาในการปฏิบัติการในภารกิจนี้มันควรใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที แต่ทว่าหนึ่งใน Black Hawk ของพวกเขานั้นดันตก มันจึงทำให้จากการจับกุมตัวประกันต้องเปลี่ยนไปเป็นการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตแทน และในเหตุการณ์นี้นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศสหรัฐอเมริกา บทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับฟังสปอยไปพร้อมกันเลยครับคำเตือนหนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ บางฉากอาจจะดูรุนแรงไปบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ ประเทศโซมาเลีย ปี 1993 สงครามการเมืองยืดเยื้อทำให้ประชาชนกว่า 300,000 ชีวิตต้องอดตาย มูฮัมเหม็ด ฟาราไอดิดนายพลผู้เรืองอำนาจได้ยึดเมืองหลวงแห่งประเทศโซมาเลีย นั่นก็คือโมกาดิชู เขาได้ยึดเสบียงจากประชาชนที่มาจากสหประชาชาติ หรือที่เราเรียกว่า UN เพื่อต้องการที่จะตัดกำลังของศัตรู ประชาคมโลกได้ร่วมกันตอบโต้ นาวิกโยธินกว่า 20,000 นาย เข้าเปิดเส้นทางลำเลียงเพื่อฟื้นฟูชีวิตของประชาชน เดือนเมษายน ปี 1993 ฟาราไอดิดได้รอพวกนาวิกโยธินถอนกำลัง แล้วประกาศสงครามกับกองกำลังสหประชาชาติ ปลายเดือนสิงหาคม กองกำลังผสมพิเศษสหรัฐ หน่วยรบพิเศษ Delta Force Army Rangers และกองกำลังพิเศษทางอากาศ SOAR Night Stalker ถูกส่งไปเพื่อกำจัดฟาราไอดิดและฟื้นฟูสันติภาพ ภารกิจนี้มีเวลา 3 สัปดาห์ แต่เมื่อ 6 สัปดาห์ผ่านไป ทางวอชิงตันเริ่มร้อนใจ เพราะมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย จนมันได้นำไปสู่ความหายนะที่สหรัฐไม่มีวันลืม เพราะความร้อนใจของพวกเขา และนี่คือเรื่องจริง Black Hawk Down หนังได้เปิดเรื่องมาที่ศูนย์แจกอาหารสหประชาชาติในเมืองโมกาดิชู ประชาชนก็รีบเข้ามาแย่งอาหารกันนี่แหละครับ เพราะความอดอยาก แต่ว่าในจังหวะนั้นพวกกลุ่มกองกำลังก็ได้ยิงประชาชนทิ้ง ก่อนที่พวกมันจะได้ประกาศว่าอาหารพวกนี้เป็นของนายพลฟาราไอดิดเท่านั้นห้ามเสือก ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็มีฮอแบ็คฮอกบินสังเกตการณ์อยู่นะครับ ก่อนที่พวกเขาจะรายงานไปยังศูนย์ว่ามีพวกกลุ่มกองกำลังกำลังยิงประชาชนขออนุญาตตอบโต้ แต่ทางศูนย์ก็ไม่อนุญาตให้ตอบโต้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ของ UN เราไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ ก่อนที่พวกเขาจะบินกลับฐานไป ในเวลาเดียวกันที่ตลาดบาคาร่าในเมืองโมกาดิชู ก็มีหน่วยรบพิเศษ Delta Force คนหนึ่งกำลังสังเกตการณ์อยู่นะครับ เขาชื่อว่าฮูดตัวละครในเรื่องนี้ทุกคนเอามาจากคนในเหตุการณ์จริงหมดเลยนะครับ ฮูดได้มาดักดูผู้ชายคนหนึ่งตอนที่เขาเดินออกมา ก่อนที่ฮูดจะรายงานไปยังศูนย์ว่าผู้ชายคนนี้ได้เคลื่อนพลแล้ว และพอผู้ชายคนนี้กำลังเดินทางหน่วยรบพิเศษ Delta Force ก็ได้เข้ามาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ทันทีนะครับ ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะถูกนำตัวมาสอบสวนโดยนายพลแกริสันคนนี้แหละครับ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าออตโตเป็นคนจัดหาซื้อขายอาวุธให้นายพลฟาราไอดิดและนายพลแกริสันก็อยากให้ออตโตชี้ตัวมาว่าตอนนี้ฟาราไอดิดมันซ่อนหัวอยู่ที่ไหน แต่แน่นอนแหละครับออตโต้ไม่ยอมบอกคุณจับผมมามันก็เสียเวลาเปล่า มันจึงทำให้นายพลแกริสันต้องหาวิธีทางอื่น ส่วนทางฮูดที่ทำภารกิจเสร็จเนี่ยแบ็คฮอคของเขาก็ได้มารับนะครับ ซึ่งในแบ็คฮอคลำนี้ก็เต็มไปด้วยหน่วยรบพิเศษ Delta Force ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับ คนซ้ายชื่อแรนดี้ชูการ์ดและคนขวาแกรี่กอร์ดอน และอีกคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยนั่นก็คือแอนเดอร์สัน ในเวลาเดียวกันที่ฐานทัพสหรัฐก็มีทหารน้องใหม่จะมาเข้าร่วมภารกิจนี้ด้วย เขาชื่อว่าแบล็กเบิร์น และผู้ชายที่นั่งพิมพ์อยู่นี้เขาชื่อว่ากรัม กรัมก็จะถูกส่งไปรบด้วยนะครับในเหตุการณ์นี้ ส่วนทางที่นอกฐานทัพก็มีการซ้อมยิงเป้ากันตามปกตินะครับ โดยมีผู้ชายคนนี้ยืนคุมอยู่ เขาชื่อว่าเอเวอร์แมนเป็นหน่วยรบพิเศษ Army Ranger และสักพักมันก็มีนายทหารคนหนึ่งเดินไปยิงกลางเป้าเลยนะครับ ทางเอเวอร์แมนที่เห็นเนี่ยก็บอกให้ทุกคนหยุดยิง หน่วยทหาร Army Ranger ก็หยุดยิงกันหมดยกเว้นกลุ่มคนพวกนี้ ก่อนที่เอเวอร์แมนจะได้รู้นะครับว่ากลุ่มคนพวกนี้ก็คือหน่วยรบพิเศษ Delta Force นี่เอง ไอ้พวกนี้มันบ้าอยู่ละนักรบ tier หนึ่งถูกฝึกมาแม่งไม่ให้กลัวตาย ก่อนที่ไม่นานกรัมจะพาแบ็กเบิร์นมารายงานตัวกับเอเวอร์แมนนะครับแบ็กเบิร์นจะมาอยู่ในทีมของจ่าเอเวอร์แมนในการบุกครั้งนี้ และในเย็นวันนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังทานข้าวเย็นฮูดก็ได้เข้ามาแซงคิว Army Ranger คนอื่นๆนะครับก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะได้เข้ามาเตือนฮูดเขาชื่อว่าผู้กองสติลเป็นหัวหน้ากองร้อยของหน่วย Army Ranger ผู้กองสติลก็ไม่ได้แค่เตือนเรื่องการแซงคิวนะครับแต่ยังรวมถึงเรื่องที่ฮูดเนี่ยไม่ยอมล็อก safety ปืนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนนายก็คงรู้ดีว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนนะพลทหารฮูดก็ได้สวนกลับนะครับว่าความปลอดภัยของปืนผมอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะผู้กอง ก่อนที่เอนเดอร์สันจะได้เข้ามาขวางไว้นะครับใจเย็นผู้กองเขาแค่หิว ในวันต่อมาที่ตลาดบาคาร่าทางสายลับของ CIA เนี่ยก็รู้นะครับว่าวันนี้จะมีการประชุมของมือขวาของฟาราไอดิดกลุ่มคนพวกนี้มันก็คือกลุ่มคนพวกรัฐบาลของฟาราไอดิดนี่แหละครับที่จะเข้ามาประชุมในเมืองวันนี้ ซึ่งพอ CIA ยืนยันตัวได้แล้ว มันก็ได้เวลาวางแผนกันแล้วนะครับโดยหน่วยรบพิเศษ Delta Force จะเข้าทำการจับกลุ่มจากทางอากาศโดยฮอลิตเติ้ลเบิร์ดส่วนทาง Army Ranger จะโรยตัวลงมาจากฮอแบ็คฮอคและเข้าไปทำการวางแนวป้องกันทั้ง 4 มุมตึก โดยผู้นำทีมของกองร้อย Ranger ก็คือผู้กองสติลนี่แหละครับส่วนคนทางซ้ายมือก็คือผู้การแม็กไนท์จะเป็นคนนำทีมขบวนรถคอนวอยเข้ามาในเมือง เมื่อหน่วย Delta Force ทำการจับกลุ่มตัวประกันเสร็จผู้การแม็กไนท์จะนำขบวนรถคอนวอยมารับทุกคนกลับบ้าน ซึ่งเวลาในการทำภารกิจครั้งนี้คาดว่าไม่เกิน 30 นาที แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเราไม่มียานเกาะมีแต่รถฮัมวี่เท่านั้น เพราะทางวอชิงตันนั้นไม่ให้ เขากลัวว่าพวกชาวบ้านจะมองว่าเราประกาศสงคราม ถ้าเรามีรถยานเกาะกับอาวุธครบมือเข้าไป และคำสั่งในการเริ่มปฏิบัติการครั้งนี้นั่นก็คือไอรีน ซึ่งพอทุกคนมาเตรียมตัวเนี่ยหน่วยที่ประมาทที่สุดก็คือหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนนี่แหละครับ ทั้งการไม่เอา night vision ไปการทิ้งเกราะออกเพื่อให้ตัวเบาขึ้นเพราะคิดว่าภารกิจก็คงจบภายใน 30 นาทีไม่น่ามีอะไรมากหรอก และไม่นานครับคำสั่งไอรีนก็ได้ประกาศไปทั่ววิทยุของทหาร ซึ่งมันก็ได้เวลาในการปฏิบัติภารกิจแล้ว และท่านผู้ชมลองดูขบวนรถคอนวอยสิครับ ไม่มียานเกราะเลย รวมถึงฮอที่มีแค่ลิตเติ้ลเบิร์ดกับแบ็คฮอคเท่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งหน้าสู่โมกาดิชู และพอพวกหน่วยรบพิเศษเคลื่อนพลมา ทางเด็กที่เฝ้ายามอยู่เนี่ยมันก็รีบโทรหานายของมันทันทีนะครับว่าตอนนี้พวกสหรัฐได้เข้ามาแล้ว พวกมันก็ไม่รอช้าครับจัดเตรียมกองกำลังทันทีเพื่อต้อนรับทหารสหรัฐ และพวกมันก็สั่งปิดล้อมเส้นทาง และให้ประชาชนเผายางทิ้ง เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกสหรัฐนั้นมาแล้ว ส่วนทางสหรัฐที่เข้ามาพวกเขาก็รู้ตัวแล้วนะครับว่าตอนนี้พวกกองกำลังมันตื่นตัวแล้วว่าพวกเรากำลังมา จึงต้องรีบทำภารกิจ ไม่นานครับหน่วย Delta Force ก็ได้เข้ามาเปิดก่อนเลยเป็นหน่วยแรกบุกเข้าไปในอาคารเพื่อทำการจับตัวพวกผู้นำส่วนทางหน่วย Army Ranger ก็โรยตัวลงมาจากฮอ Black Hawk และเข้าประจำสี่มุมตึก แต่ว่าในจังหวะที่หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนกำลังโรยตัวแบ็กเบิร์นที่เป็นทหารน้องใหม่ก็ได้ร่วงลงจากฮอ Black Hawk จ่าเอเวอร์แมนก็ต้องรีบเข้ามาดูอาการนะครับซึ่งตอนนี้อาการของแบ็กเบิร์นสาหัสมากเขาขยับตัวไม่ได้ หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนจึงต้องรีบพาแบ็กเบิร์นออกจากจุดนี้ทันทีก่อนที่พวกเขาจะไปตั้งแนวป้องกัน ส่วนทางในตึกตอนนี้พวกหน่วยรบพิเศษ Delta Force ก็ทำการเคลียร์หมดแล้วนะครับจับตัวพวกผู้นำได้สำเร็จ ในกลุ่มคนพวกนี้เป็นเพียงแค่มือขวานะครับฟาราไอดิสไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากนั้นฮูดก็วอไปหาผู้การแม็กไนท์นะครับว่าให้ส่งคอนวอยมารับได้เลยภารกิจสำเร็จแล้ว ผู้การแม็กไนท์ก็รีบฝ่าดงกระสุนเข้ามาก่อนที่พวกเขาจะมาถึงหน้าอาคารได้สำเร็จ ก่อนที่ผู้การแม็กไนท์จะเดินมาถามนะครับว่าแบ็กเบิร์นเป็นอะไร และพอผู้การรู้ถึงสาเหตุเนี่ยผู้การก็รายงานไปหาศูนย์นะครับว่าต้องรีบพาแบ็กเบิร์นออกจากที่นี่ทันทีก่อนที่เขาจะตาย ผู้การแม็กไนท์ได้ขอให้รถฮัมวี่3คันคุ้มกันแบ็กเบิร์นกลับไปยังฐาน ซึ่งก็จะมีฮุดกลับไปด้วยนะครับคุ้มกันรถฮัมวี่ก่อนที่ไม่นานรถฮัมวี่3คันจะได้ออกจากที่นี่ทันทีเพื่อกลับไปยังฐานทัพ ซึ่งในระหว่างทางกลับเนี่ยก็โคตรนัวมั่วตัวไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางหลักมันถูกปิด พวกเขาจึงจำเป็นต้องอ้อมเมืองไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออก และในการปะทะครั้งนี้ก็มีทหารสหรัฐตายไปด้วยนะครับก่อนที่ฮูดจะขึ้นมายิงปืนแทน ในเวลาเดียวกัน Black Hawk ลำหนึ่งที่มีรหัสว่า Super 661 กำลังบินคุมเชิงอยู่ใกล้ๆ พวกเขาก็กลับถูกสอยด้วย RPG หนึ่งลูกนะครับซัดเข้าไปเต็มกลางใบข้างหลังเครื่อง ก่อนที่ Super 661 จะตกลงในที่สุด ซึ่งพอเหตุการณ์มันมาเป็นแบบนี้ ทางนายพลแกริสันจึงสั่งให้ทุกหน่วยรีบเข้าไปช่วยเหลือ Black Hawk ที่ตกทันที ก่อนที่พวกหัวรุนแรงมันจะเข้าไปฆ่าพวกเขา ทางผู้กองสติลก็ได้สั่งให้หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนเข้าไปดูที่นั่นก่อน เพราะว่าหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนอยู่ใกล้ที่จุดฮอตกมากที่สุด ทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนก็ไม่รอช้าครับรีบเคลื่อนพลทันที แต่ว่าในระหว่างทางมันก็มีการยิงกันเรื่อยๆ ทางพวกของจ่าเอเวอร์แมนพวกเขาก็เกือบแห้งนะครับแต่ก็ยังรอดไปได้ ส่วนทางกองกำลังหลักที่อยู่ข้างหน้าตึกเนี่ยหน่วยของผู้กองสติลและแอนเดอร์สันก็จะไปที่จุดฮอตกก่อนเพื่อไปวางแนวป้องกันเพิ่ม ส่วนทางผู้การแม็กไนท์เขาจะรอขนพวกนักโทษเสร็จ แล้วก็จะนำขบวนรถคอนวอยตามไปรับทุกคนที่จุดฮอตก ตามกันทันใช่ไหมครับ ซึ่งตอนแรกภารกิจจะจบลงที่นี่ แต่พอ Black Hawk ตกเท่านั้นแหละครับ ทุกคนจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนจุดรับตัวไปยังที่นั่นแทน ก่อนที่หน่วยของผู้กองสติลและแอนเดอร์สันจะได้เคลื่อนพลทันทีเพื่อไปยังจุดฮอตก และหลังจากนั้นไม่นานเมื่อผู้การแม็กไนท์ขนนักโทษเสร็จ พวกเขาก็ตรงไปยังจุดฮอตกทันทีเพื่อไปรับทุกคน ส่วนทางขบวนรถคอนวอย3คันที่กลับมายังฐานไม่นานพวกเขาก็มาถึงแล้วนะครับ ก่อนที่จะพาตัวแบ็กเบิร์นและคนที่เสียชีวิตลงมา ทางฮูดเขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ปลอดภัยดี ส่วนทางที่จุดฮอตกตอนนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็วก็ได้มาถึงแล้วนะครับ และก็ได้รีบเข้าไปช่วยคนที่รอดชีวิต ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนมาถึงที่นี่พอดี ทางหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็วก็ได้แจ้งนะครับว่านักบิน2นายตายคาที่ ส่วนลูกเรือ2คนยังรอดชีวิตแต่ก็บาดเจ็บสาหัส ทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนจึงจำเป็นต้องวางกำลังป้องกันเพื่อรอกู้ร่างผู้เสียชีวิตกลับบ้าน ส่วนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็วจึงจำเป็นต้องพาลูกเรือกลับไปก่อนนะครับ ส่วนทางผู้การแม็กไนท์ตอนนี้พวกเขาก็ไปถึงจุดฮอตกไม่ได้สักที เพราะว่าระหว่างทางไปเนี่ยพวกกองกำลังมันก็ซัดมาทุกทาง จนทำให้หนึ่งในทหาร Delta Force เสียชีวิตคาที่ แล้วก็มีหลายคนบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย ผู้การแม็กไนท์จึงจำเป็นต้อง reset ขบวน convoy ใหม่เพราะว่าตอนนี้พวกเขาถูกโจมตีไปหมดทุกทาง กลับมาที่จุดฮอตก Black Hawk ที่มีหน่วยแพทย์สนามก็ได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับ และก็กำลังจะไปกู้ร่างผู้เสียชีวิต แต่ว่าในจังหวะนั้นพวกเขาก็กลับถูกโจมตี จนทำให้ใบพัดของฮอนั้นมีควันขึ้น พวกเขาจึงจำเป็นต้องรีบออกจากที่นี่ ทางศูนย์จึงได้แจ้งไปหา Black Hawk อีกลำหนึ่งที่มีรหัสว่า Super 664 ให้ไปประจำที่จุดฮอตกแทนฮอลำเก่า แต่พอพวกเขาขับไปได้ไม่นาน RPG ลูกที่ 2 ก็ได้สอยเข้าเต็มลำเครื่อง จนมันทำให้ Black Hawk ลำที่ 2 ได้ตกลงไปในที่สุด ทีนี้ทางนายพลแกลิสันก็เครียดกว่าเดิมสิครับ เพราะแผนมันไม่ควรเป็นแบบนี้ ทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนก็เครียดไม่แพ้กัน เพราะเขาก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าจะเอายังไงต่อละทีนี้ ตัดมาที่หน่วยของผู้กองสติลและแอนเดอร์สันที่กำลังไปที่จุดฮอตก พวกเขาก็ไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าถูกกดดันจากทุกทาง หน่วย Ranger ของผู้กองสติลก็โดนกันไปเยอะมาก ผู้กองสติลเขาเลยจะปักหลักอยู่ที่นี่ไม่ไปที่จุดฮอตกแล้วนะครับ เพราะว่ากำลังพลเหลือน้อยมาก ตอนนี้ก็บาดเจ็บกันไปเยอะ ถ้าฝืนไปต่อก็ได้ตายกันหมดแน่หน่วย Ranger แต่ว่าทางหน่วย Delta Force ของแอนเดอร์สันตกลงที่จะไปต่อกันนะครับ และขอให้ผู้กองสติลส่งพลแม่นปืนให้เขาหน่อยสัก2-3คน ผู้กองสติลจึงสั่งให้กรัมที่อยู่หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนเนี่ยไปด้วย เพราะว่ากรัมเนี่ยหลงกับจ่าเอเวอร์แมนนะครับและมาอยู่กับผู้กองสติลแทน และผู้กองสติลก็ได้บอกว่าเขาจะรอขบวนรถ convoy ที่นี่ แล้วก็จะไปรับพวกคุณที่จุดฮอตก ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยของผู้กองสติลและแอนเดอร์สันเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีฮอ Black Hawk ลำที่ 2 ตกลงแล้ว พวกเขาคิดว่ามีฮอ Black Hawk ตกแค่ลำเดียว ส่วนทาง Black Hawk ลำที่ 2 ที่ได้ตกลง ลูกเรือก็เสียชีวิตหมดเลยนะครับมีเพียงแค่นักบินคนเดียวที่รอดมาได้ ตัดมาที่ฐานทัพสหรัฐ รถฮัมวี่3คันที่ได้มาส่งแบ็กเบิร์นเนี่ยตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วนะครับว่ามีฮอ Black Hawk ลำที่ 2 ได้ตกลงแล้ว พวกเขาก็ไม่รอช้าครับ เพราะว่านายพลกริสันสั่งให้ไปที่จุดฮอตกลำที่ 2 ทันที ก่อนที่หน่วย Delta Force ของฮูดและ Army Ranger จะได้ออกจากฐานทัพเพื่อไปยังจุดฮอตกลำที่ 2 เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับเผื่อว่าใครตามไม่ทันว่าตอนนี้หน่วยไหนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ทางซ้ายบนคือหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนที่อยู่ที่จุดฮอตกลำที่ 1 ส่วนทางขวาล่างคือหน่วยของผู้กองสติลและแอนเดอร์สัน ซึ่งตอนนี้หน่วยของผู้กองสติลก็ปักหลักอยู่ที่นั่นแล้ว เพราะมีคนเจ็บมากเกินไป พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนพลได้ ส่วนหน่วย Delta Force ของแอนเดอร์สันก็กำลังออกจากจุดของผู้กองสติลนะครับเพื่อไปยังจุดฮอตกลำที่ 1 ไปสมทบกับจ่าเอเวอร์แมน ส่วนทางขบวนรถ convoy ของผู้การแม็กไนท์ตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับโดนยิงมาจากทุกทาง ตัดมาที่จุดฮอตกลำที่ 2 ซึ่งตอนนี้ก็มี Black Hawk ลำหนึ่งกำลังบินอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งตอนนี้บนฮอก็มีหน่วย Delta Force 2คนนะครับ นั่นก็คือแรนดี้ชูการ์ดและก็แกรี่กอร์ดอน ทั้งสองก็ขอกับนายพลแกริสันนะครับว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยจะขอลงไปวางแนวป้องกันที่จุดฮอตกลำที่ 2 เพราะว่าตอนนี้พวกกองกำลังติดอาวุธมันกำลังไปที่นั่นกันแล้ว นายพลแกริสันก็ได้บอกกับทั้งสองนะครับว่าพวกคุณรู้ใช่ไหมว่ากำลังจะพาตัวเองไปตาย เราไม่รู้ว่ากองหนุนของฮูดที่เพิ่งออกจากฐานเนี่ยจะไปถึงที่นั่นตอนไหน พวกคุณต้องปักหลักสู้กันแค่2คนกับพวกกองกำลังนับร้อยแต่ว่าพวกเขา2คนก็ยืนยันที่จะลงไปนะครับนายพลแกริสันก็นั่งคิดอยู่นานเพราะในใจเขาก็รู้ดีนะครับว่าทั้งสองอาจจะไม่รอดแต่ว่าสุดท้ายนายพลแกริสันก็อนุญาตให้พวกเขาทั้งสองลงไปก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้รีบลงไปช่วยจุดฮอตกลำที่2ซึ่งตอนนี้จุดที่ตกเนี่ยนักบินที่รอดชีวิตก็กำลังสู้กับกองกำลังที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับนักบินไม่สามารถไปไหนได้เพราะว่าขาของเขานั้นหักและก็ไม่นานครับแรนดี้และก็แกรี่ก็ได้มาถึงที่นี่แล้วและก็ได้รีบช่วยนักบินออกมาก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้ไปตั้งแนวป้องกัน ตัดมาที่ขบวนคอนวอยของผู้การแม็กไนท์ซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็หลงทางนะครับแถมยังโดนยิงกดจากทุกทางสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถไปยังจุดฮอตกได้ก็เพราะว่าเส้นทางมันถูกปิดนะครับโดยพวกกองกำลังผู้การแม็กไนท์จึงได้ขอกับนายพลแกริสันว่าขออนุญาตกลับฐานโดยด่วนเพราะถ้าไปต่อตายกันหมดนี่แน่ซึ่งสภาพคอนวอยตอนนี้ทหารแต่ละคนก็แทบจะไม่รอดแล้วนะครับสาหัสกันหมดเลยนายพลแกริสันจึงต้องอนุญาตให้พวกเขากลับฐานก่อนและค่อยไปช่วยพวกที่เหลือทีหลังผู้การแม็กไนท์จึงต้องรีบพาเชลยและทหารคนที่เหลือเนี่ยกลับไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นตายกันหมดแน่ทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนที่ได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเนี่ยพวกเขาก็เครียดสิครับพวกเราโดนลอยแพเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจ่าเอเวอร์แมนก็บอกให้ทุกคนใจเย็นนะครับยังไงพวกเราก็ต้องได้กลับบ้านกลับมาที่จุดฮอตกลำที่2แกรี่และก็แลนดี้เนี่ยก็ช่วยกันยิงผู้ก่อการร้ายนะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับแทบไม่ยอมหยุดก่อนที่แกรี่จะโดนปืนเจาะเข้าไปเต็มหน้าและก็ได้ร่วงไปคนแรกพอแรนดี้มาดูเนี่ยแกรี่ก็ไม่รอดแล้วนะครับเขาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะเหลือตัวคนเดียวแรนดี้ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเขาก็ได้ยิงสู้ตายไปเรื่อยๆแต่ด้วยความที่พวกมันมีเยอะเนี่ยสุดท้ายแรนดี้ก็ไม่รอดนะครับได้เสียชีวิตไปอีกคนและร่างของพวกเขาก็ถูกลากไปประจานตามท้องถนนซึ่งในเหตุการณ์จริงก็เป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนทางนักบินที่ถูกช่วยเอาไว้เขาก็ไม่รอดเช่นกันเขาโดนพวกกองกำลังลุมกระทืบแต่ว่าในจังหวะนั้นลูกน้องของนายพลฟาราไอดิสเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามทุกคนไว้นะครับแล้วบอกกับทุกคนว่านายพลฟาราไอดิสต้องการตัวนักบินคนนี้เพื่อเป็นตัวประกันในการต่อรองก่อนที่นักบินคนนี้จะได้ถูกจับตัวไปเขายังไม่ตายนะครับตัดมาที่นายพลการิสันเขาก็บอกให้ทุกคนเนี่ยรีบติดต่อกองกำลังปากีสถานและมาเลให้ส่งยานเกาะและทหารมาเลทั้งหมดเนี่ยให้เข้าไปช่วยเหลือพวกเราที่ติดอยู่ข้างในเมืองซึ่งฐานทัพยานเกาะของปากีสถานที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับที่ stadium และเวลาก็ผ่านไปได้ไม่นานครับสุดท้ายขบวนคอนวอยของผู้การแม็กไนท์ก็ได้มาถึงฐานทัพและพวกเชลยที่เหลือรอดก็ถูกจับมาด้วยนะครับส่วนทางรถฮัมวี่3คันของหน่วยของฮูดเนี่ยที่ขับออกมาจากฐานทัพตอนนี้พวกเขาก็ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะมันมีสิ่งกีดขวางเต็มไปหมดฮูดจึงได้ขอกับศูนย์ว่าพวกเขาจะลงเดินกันต่อเองไปยังจุดฮอตกลำที่2และพอทางศูนย์อนุญาตหน่วยของฮูดก็ลงเดินกันต่อเลยนะครับเพื่อไปยังจุดที่ฮอตกลำที่2ส่วนทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนที่คุมอยู่ที่จุดฮอตกลำที่1ทางแพทย์สนามเขาก็กำลังช่วยลูกเรือที่รอดชีวิตอยู่นะครับแต่เอาร่างออกมาไม่ได้ก็เลยต้องให้น้ำเกลือในซากฮอไปเลยและก็ต้องรอจนกว่าขบวนคอนวอยจะมารับทันใดนั้นหน่วย Delta Force ของจ่าแอนเดอร์สันก็ได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ได้วอบอกจ่าเอเวอร์แมนว่าห้ามยิงพวกเขาพวกเขาจะเข้าไปวางกำลังเพิ่มจ่าเอเวอร์แมนก็บอกให้ระวังนะครับเพราะว่าบนดาดฟ้ามีพวกมันซุ่มดูอยู่ หน่วย Delta Force ก็ค่อยๆเคลื่อนพลจนพวกเขาสามารถเข้าไปหาหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนได้สำเร็จ และในจังหวะนั้นจ่าเอเวอร์แมนก็ได้รับวอลวิทยุจากลูกน้องของเขานะครับ คือ 3 คนนี้เขาหลงกับทีมตั้งแต่ต้นเรื่องเลย และตอนนี้พวกเขาทั้ง 3 ก็มายังจุดฮอตกได้แล้วจ่าเอเวอร์แมนก็บอกให้รีบเข้ามาก่อนที่จะโดนยิง ทั้ง 3 คนก็วิ่งมาทีละคน แต่ว่าในจังหวะนั้นผู้ก่อการร้ายมันก็ดันเห็นนะครับ และก็ได้เปิดฉากยิงกัน ทหารคนสุดท้ายที่วิ่งเข้ามาเขาก็โดนยิงที่วิทยุนะครับไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าคนที่วิ่งเข้ามาช่วย เขาก็กลับถูกยิงที่ต้นขานะครับ หน่วย Army Ranger ที่ถูกยิงที่ต้นขาเนี่ยอาการเขาก็สาหัสมากเลยนะครับเพราะกระสุนปาดเข้าตรงเส้นเลือดใหญ่ ทางจ่าเอเวอร์แมนก็รีบขอความช่วยเหลือไปนะครับเพราะถ้านานกว่านี้นายทหารคนนี้ไม่น่ารอดแน่ แต่ว่าทางศูนย์ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ตัดมาที่หน่วยของฮูดตอนนี้พวกเขาก็มาถึงจุดที่ฮอตกลำที่ 2 แล้วนะครับ แต่พอฮูดเข้าไปตรวจสอบดู ตอนนี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับร่างของเพื่อนเขาถูกลากไปแล้ว พวกฮูดเลยได้ระเบิดฮอทิ้งไป ก่อนที่พวกเขาจะไปยังจุดตกที่ 1 ส่วนทางหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนและแอนเดอร์สันในขณะที่พวกเขากำลังนั่งพักอยู่เนี่ย พวกกองกำลังมันก็โจมตีทันทีเลยนะครับ เล่นบุกแบบสายฟ้าแลบละลอกที่ 2 มีทั้งปืนคอปืนกลกระหน่ำเข้าไป พวกเขาถูกกองกำลังนับร้อยยิงกดมาจากทุกทาง ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่หน่วยของฮูดมาถึงที่นี่แล้วนะครับ พวกเขาก็ทำการเก็บพวกกองกำลังที่มายิงถล่มพวกจ่าเอเวอร์แมนก่อนที่พวกของฮูดจะไล่ระเบิดรถทีละคันที่มีอาวุธหนัก และก็ได้รีบเข้าไปช่วยเหลือหน่วยของจ่าเอเวอร์แมนและแอนเดอร์สันที่ถูกยิงกดมาจากทางอื่น ส่วนทางผู้การแม็กไนตอนนี้ พวกเขาก็รวบรวมกำลังพลกันได้แล้วนะครับ จากกองกำลังปากีสถานและมาเลก่อนที่ผู้การแม็กไนจะสั่งเคลื่อนพลทันทีเพื่อเข้าไปช่วยเหลือคนที่รอดชีวิต กลับมาที่หน่วยของจ่าเอเวอร์แมนนายทหารที่ถูกยิงที่ต้นขาเนี่ยตอนนี้เขาก็เสียแล้วนะครับ ซึ่งนายทหารคนนี้เขาก็เป็นเพื่อนรักของจ่าเอเวอร์แมนทางฮูดเขาก็เข้ามาให้กำลังใจจ่าเอเวอร์แมนนะครับว่าอย่าไปคิดมาก เราไม่อาจกำหนดได้ว่าใครจะโดนหรือไม่โดนยิง ใครจะตกฮอหรือว่าทำไมต้องตก เพราะมันคือสงคราม เราไม่สามารถรู้อนาคตมันได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดมาก จะพาทุกคนมาถึงนี่ได้นับว่าสุดยอดแล้ว ตอนนี้เรามาคิดหาวิธีการออกไปจากที่นี่กันดีกว่า และก็ไม่นานครับระลอกที่ 3 ก็ได้เริ่มขึ้น ทีนี้พวกกองกำลังมันก็มาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ เล่นซัดกันนัวมั่วตัวไปหมด และในเวลาเดียวกันฮอลิตเติ้ลเบิร์ดก็มาถึงที่นี่พอดีนะครับ แต่ว่านักบินเขาแยกไม่ออกว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู เพราะตอนนี้กองกำลังภาคพื้นดินเนี่ยมันก็ปะปนกันไปหมด ทางฮอลิตเติ้ลเบิร์ดจึงขอให้จ่าเอเวอร์แมนส่งสัญญาณให้พวกเขาหน่อย ทางจ่าเอเวอร์แมนจึงต้องขว้างเป้าสะท้อนแสงไปยังที่จุดของศัตรู แต่ประเด็นก็คือเป้าสะท้อนแสงมันดันติดในซากตึกนะครับ และพวกนักบินมองไม่เห็นจ่าเอเวอร์แมนจึงจำเป็นต้องวิ่งฝ่ากระสุนเพื่อเข้าไปเก็บใหม่ แล้วก็ให้พวกของฮูดยิงกดไว้นะครับ และพอจ่าเอเวอร์แมนเก็บขึ้นมาได้ก็รีบปาขึ้นไปบนอาคารทันที ซึ่งพอฮอลิตเติ้ลเบิร์ดเห็นเท่านั้นแหละครับก็ไม่รอช้าบินเข้ามาสาดกระสุนใส่ทันที ซึ่งฮอลิตเติ้ลเบิร์ดก็ทำแบบนี้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับ บินวนไปสาดกระสุนไปเรื่อยๆ เพราะพวกกองกำลังมันก็เติมมาไม่หยุด แล้วเวลามันก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่งขบวนคอนวอยก็ได้เข้ามาถึงในเมืองแล้วนะครับ และจุดแรกที่ไปรับตัวก็คือจุดของผู้กองสติลนี่แหละครับ ผู้กองสติลก็ได้รีบขนคนเจ็บขึ้นรถก่อนที่จะได้วอไปหาจ่าเอเวอร์แมนว่าตอนนี้ขบวนคอนวอยมารับพวกเราแล้วรออีก 5 นาทีพวกเรากำลังจะไป และก็ไม่นานครับขบวนคอนวอยก็ได้มาถึงจุดที่จ่าไอเวอร์แมนอยู่แล้ว ทางผู้การแม็กไนท์ก็รีบสั่งให้จ่าไอเวอร์แมนไปขนคนเจ็บขึ้นรถทันที ทุกหน่วยก็รีบเข้าประจำที่เพื่อช่วยเหลือคนเจ็บก่อนที่พวกเขาจะกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากฮอซึ่งเวลาในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับเพื่อที่จะได้มาทุกส่วน และประเด็นคือตอนนี้ที่ว่างในรถมันไม่พอนะครับจำเป็นต้องมีคนเดินกลับไป ทางผู้กองสติลก็ได้เสนอนะครับว่าหน่วย Ranger ของเขาเนี่ยจะเดินปิดท้ายขบวนเอง จนเวลามันก็ได้ผ่านไปจนถึงเช้า ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กู้ร่างผู้เสียชีวิตมาได้แล้วนะครับ ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะออกจากที่นี่ทันที และก็ทำการระเบิดฮอนะครับเพื่อไม่ให้พวกศัตรูนำไปใช้ได้ หน่วย Ranger และ Delta Force ที่ยังไม่เป็นอะไรเนี่ยพวกเขาก็ต้องวิ่งกลับแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ในรถไม่พอ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าพวกเขาก็วิ่งตามรถไม่ทันนะครับและพวกเขาก็ถูกยิงกดมาจากทุกทางตลอดเวลาที่วิ่งไป แต่ว่าในจังหวะหนึ่งพวกกองกำลังที่ไล่ยิงตามเนี่ยพวกเขาก็หยุดยิงนะครับและก็ได้ปล่อยให้พวกทหารกลับไป ซึ่งในเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับนายพลฟาราไอดิดประกาศให้หยุดยิงพวกทหารสหรัฐเพราะเขาได้มองว่าสงครามครั้งนี้ได้สูญเสียกันไปมากพอแล้ว และพอพวกหน่วยรบพิเศษมาถึงที่ปลอดภัย พวกเขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจากชาวบ้าน ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับชีวิตของประชาชนในเขตสงครามกับนอกเขตสงคราม และสุดท้ายพวกหน่วยรบพิเศษก็ได้กลับมาถึงฐานอย่างปลอดภัยนะครับไม่มีใครเป็นอะไร ในปฏิบัติการครั้งนี้กองกำลังชาวโซมาเลียเสียชีวิตมากกว่า 1,000 คน ส่วนทหารสหรัฐเสียชีวิต 19 นาย พลรบ Delta สิบเอกแรนดี้ชูการ์ดและแกรี่กอร์ดอน คือนักรบสองรายแรกที่ได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุดหลังพลีชีพ นับตั้งแต่สงครามเวียดนามเป็นต้นมา ไมเคิลดูแลนนักบินที่ถูกจับตัวไป ถูกปล่อยตัวหลังจากถูกจองจำ 11 วัน 2 สัปดาห์หลังจากนั้น ประธานาธิบดีคลินตันได้สั่งถอนกำลังหน่วยรบ Delta และ Ranger ออกจากโซมาเลีย พลตรีวิลเลียมการิสันได้แถลงขอความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียว 2 สิงหาคม ปี 1996 นายพลฟาราไอดิดได้ถูกสังหารในเมืองโมกาดิชู และในวันรุ่งขึ้นพลตรีการิสันได้ครบเกษียณปลดประจำการ และนี่คือเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเหตุการณ์ของ Black Hawk Down ขอบคุณครับ